จริงๆเริ่มมันเริ่มต้นที่อ่ะจริงๆอ่ะ
อืม
กระแสอันเนี้ยมันเป็นมานานแล้วก็คือ
อ่า
อ่าบางคนเนี่ยเริ่มไม่พอใจกับการอ่านข่าวหรือเล่าข่าวแบบว่า
อ่า
ดุดัน
อืม
ขึงขังถึงใจทั้งๆที่เมื่อก่อนพฤติกรรมการอ่ารายงานข่าวเนี่ยในในทีวีสมัยก่อนเนี่ยเขาจะรายงานแบบ
ครับ
รายงานข้อเท็จจริงไปเลย
อ่าก็
ไม่มีการใส่ความเห็นส่วนตัว
อ่าก็คือมีสคริปต์ยังไงก็อ่านตามนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการเรียบเรียงบทเอาอินว่าจะเอา insert ขึ้นตอนไหนอะไรยังไง
อืม
เตรียมภาพยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเตรียมมาหมดแล้วก่อนที่จะอ่านยกเว้นมีข่าวด่วนจริงๆอ่ะอันนั้นค่อยตัดตัดเข้ามา <laughs> เออ
ครับ อืม ครับ จนกระทั่งช่วงสิบอ่าสิบปีให้หลังมานี้เนี่ย กระแสการอ่านข่าวหรือแบบการใส่อารมณ์มาข่าวเนี่ยเริ่มมีมากขึ้น นะฮะจากหนึ่งช่องไปสองช่องจากสองช่องไปสี่ช่อง นะฮะ
อ่า
จากสี่ช่องไปลามทั่วแทบจะทั่ววงการแล้วตอนนี้
เออ
แทบทั้งวงการทีวีเลย ก็
ครับ
มีประเด็นกันว่าเอ้ยบางทีเนี่ย ข่าวเนี่ยมันก็สด บางทีข่าวมันเรื่องข่าวมันเรื่องสดอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้ามีเหตุด่วนเนี่ยพี่โฟบอกเนี่ย ก็ต้องดึงดึงภาพข่าวมาหรือดึงรายงานสดมา ซึ่ง
อืม
บางทีอ่า ทีมข่าวทีมหนึ่งเนี่ยอาจจะทำประมาณ หนึ่งรายการอย่างต่ำหรือว่า บางทีก็สองสามรายการเลย
อืม
ครับอาจจะมีการแบบ ขึ้นขึ้นภาพช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือว่าอะไรอย่างงี้ทำให้ อ่าฟรอนต์แมนเนี่ยที่เป็นนักข่าวนั่งที่พูดที่เป็นผู้ประกาศข่าวนั่งหน้าโต๊ะหน้างานเนี่ย
ครับ
ครับอ่า บ่นออกอากาศบ่อยครั้ง
อืม
คนก็แบบเอ้ยกำลังฟังข่าวอยู่ก็ เริ่มไม่พอใจนะฮะก็มีการบ่นๆบ้างแต่ก็ไม่เป็นจุดประเด็นอะไรเยอะจนกระทั่ง
อืม
อ่าใน Facebook ของคุณอารากรเลือกเกษมนะครับหรือพี่จีนวิวไฟเดอร์นะครับโพสต์ขึ้นมานะครับหน้า
อืม
Facebook ส่วนตัวของเขานะฮะ
อ่ะ
ของพี่เขาเวลาเห็นพิธีกรข่าวร้องจะเอา insert โน่นนี่ให้ได้ดังใจได้แต่คิดอยากให้ท่านไปนั่งหลังเครื่อง
อืม
control สักสิบห้านาทีจะได้รู้ว่าชีวิตมันบัดซบขนาดไหน
อ่า
นะฮะอันนี้อันนี้เป็นจากพี่จีนนะฮะ
เออ ครับ
พี่จีนเอาโพสต์มาอย่างนี้แล้วก็มีคนคอมเมนต์ต่างๆนานาเยอะมากมายเลยทีเดียว
เอ้ใคร
ซึ่ง เจาะซึ่งอาจจะซึ่งจากการวิเคราะห์เนี่ย นะฮะอาจจะเป็นการเจาะอ่านักข่าวอยู่มาสองคนนะฮะ
ครับ อืม
ที่ชอบที่ชอบเรียก insert ขึ้นมา
อ่า
แล้วอ่าออกอาการหงุดหงิดถ้า insert ช้า
ครับ
ก็คืออ่าพี่หนุ่มกรรชัยนะฮะ
อ่าใช่
ทางช่องสามแล้วก็ พี่พุทธอภิวรรณช่องแปดนะฮะ
อ่าพิมพุทธะนี่แหละอ่า
อันนี้อันบิวตาอภิวรรณอันนี้คือชาวโซเชียลนะฮะ
ครับ
ชาวโซเชียลเขาแบบเอ๊ก็มาบ่นๆในคอมเมนต์หรือว่าเออก็เห็นเหมือนกันเรียก insert ขึ้นมาบางคนก็บอกว่าเนี่ยดู ดูอย่างเฮียสรยุทธ์เนี่ย เวลาเรียกขึ้นภาพ insert มา insert ไม่ขึ้นก็บอกว่าเออไม่งั้นก็ไม่เป็นไร ก็พูดแล้วก็พูดต่อไป
อืม อ่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการของแต่ละคนนะฮะ แต่การโพสต์ในครั้งนี้เนี่ย มันทำให้ความเห็นออกมาเยอะมากมายนะฮะ อย่าง อ่า
อืม
เอาตรงๆ มันก็มีความเห็นมาหลายฝ่าย อย่างเช่น ฝ่ายของ อ่า พี่จอยเนาะ ลุง หรือลุงจอย จตุรงค์สุขเอียดนะฮะ
อ่าครับอืม
ผู้ประกาศ อดีตผู้ประกาศข่าว แล้วก็ อ่า เจ้าของรายการเจาะรหัสย้อนรอยช่อง ไอ ที วี
อืม
นะใครทันบ้างครับ
โอ้
ก็แสดงความเห็น
อ่ะนานมากเลย
มาเลยนะฮะ ผู้ประกาศข่าวจะมีโอกาสว่าทีมงานออกอากาศเพราะอะไร
ครับ
ทั้งที่เวลาอ่านข่าวบนจอโทรทัศน์มีมารยาทกำกับอยู่ เราถูกสอนว่าคนทำสื่อต้องมีมารยาทต่อคนดูทั้งภาษากายภาษาสื่อสาร แล้วต้องไม่คิดว่ามีคนแบบเดียวที่ดูอยู่ เพราะจอโทรทัศน์หรือตอนนี้อยู่กับทุกคน ทุกเพศทุกวัยทุกระดับการศึกษาทุกชั้นวรรณะ เราถูกสอนว่าเวลาปรากฏตัวบนสื่อสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ ต้องใช้ภาษาที่ฟังได้ทั้งคนไม่มีการศึกษาจนถึงระดับด็อกเตอร์และคนในรั้วในวัง เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนนั้นใครฟังหรือเห็นดูเราอยู่บ้าง
อืม
ทางที่ดีจึงต้องดูดีเรียบร้อย พูดด้วยความสุภาพ ภาษาที่สุภาพ ไม่ปนคำสบถกลด่า เพราะเด็กๆเล็กๆคนอื่น เขาจะได้ฟังเราได้ดีด้วย ดังนั้นการทำข่าวสมัยก่อนจึงกำกับและป้องกันความผิดพลาดทั้งที่คนประกาศและคนผลิตภาพประกอบด้วย บทข่าวคือบทที่เขียนโดยผ่านการกลั่นกรองแล้วว่าจะสื่อสารอะไรคำไหนเรียงลำดับยังไง ผู้ประกาศที่ดีจึงควรอ่านทุกคำถาม
อ่า
อ่านทุกคำตามบทนั้น ไม่ตัดไม่ต่อไม่เติม
อ่า
เว้นที่มีคำผิดก็สามารถทบทวนและแก้ไขได้ โดยการถามบรรณาธิการให้ชัดเจนก่อน
อ่า
เพราะบทก็คือคีย์การสื่อสารที่ทำให้ผู้ประกาศเป็นผู้นำเสมอ ผู้ประกาศจึงไม่ใช่ใครก็ได้ที่มีพูดที่พูดมีเสียงดัง
อืม
แต่คนคนนั้นต้องมีภูมิที่ต้องมีภูมิรู้สุภาพและมีจรรยาบรรณที่น่ารับฟัง ข่าวจึงมีจะมีคนฟังจนจบ เพื่อจะได้ทราบประโยชน์จากการนำเสนอนะครับ
อืมนะแล้วก็
อันนี้ อันนี้ก็คือ แล้วก็มีเล่า เล่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ครับ
ปึ๊บ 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 เขาก็อธิบายในเรื่องของลำดับก็จะมีแบบข่าวที่มีบทกำกับก็จะมีแบบภาพประกอบข่าวขึ้นมา ก็มีโปรดิวเซอร์ทีมตัดต่อมาเรียงกัน
อ่า
พอนักข่าวลงพื้นที่ที่รู้จริงที่สุดก็ส่งบทเขียนบทส่งขึ้นมา
อ่า
พอถึงกองบกเนี่ย
อ่า
ก็กองกองประเด็นกองคำส่งให้โปรดิวเซอร์ไปคุยทีมตัดต่อหาภาพจากช่างภาพ
อืมครับอืม
ถ้าขาดจริงก็จะเซ็นเซอร์หรือว่าทำกราฟิกแทน
อ่า
พอเสร็จก่อนเข้าส่งผู้ประกาศก็เอามาทบทวนก่อน เอาเอาบทมาทบทวนมาซ้อมอ่าน
อืม
เว้นแต่ว่าจะมีเรื่องด่วนขึ้นมาก็อันอันนี้แทรกขึ้นมา เขาบอกเขียนว่าผู้ประกาศข่าวบางคนไม่ชอบอ่านตามบทเพราะคิดว่ารู้มากกว่านักข่าวภาคสนาม
อืม
บางคนรู้เกินข่าวที่นักข่าวส่งมา สั่งรื้อบทมาเล่าเองทั้งหมด ไม่ปัญหาพอภาพไม่ตรงก็ต้องรื้อภาพด้วย สิ่งที่คนดูคนฟังได้รับมาคือของเสีย เฮ้ย ห่าห่า ประกอบข่าว
อืม
คนธรรมดายันเจ้าที่ฟังอยู่ก็ต้องรับรู้ให้ได้ ก็ต้อง ก็ต้องรับรู้ได้ฟังเสียงเหล่านี้ไปด้วย ผมจึงไม่เห็นด้วยกับการไม่เคารพนักข่าวภาคสนาม ไม่เคารพคนเบื้องหลัง เพราะผมทำมาสองส่วนแล้ว
อ่า
ถึงเราจะอ่านเก่งกว่าเขา แต่ไม่ได้ลงไปทำข่าวนั้นนั่นเอง พูดให้เสียงแห้ง ก็สู้คนในอยู่ในพื้นที่ไม่ได้หรอกครับ อืม
เออ
อันนี้คือฝั่งของ อ่า ลุงจอยนะฮะ แล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งนะครับ ของพี่ต้านนารากรเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นในฝั่งที่เข้าใจนะฮะ เขาบอกว่า
อืม
หน้าที่คนเบื้องหน้าคือเมื่อมีเหตุการณ์ใดๆเข้ามาต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ และนำเสนอเนื้อหาอย่างครบถ้วน ไม่ใส่อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัว เพราะข่าวคือแฟกต์ ไม่ใช่ emotional แม้คนเบื้องหลังจะผิดภาพ insert ภาพผิด เพย์คลิปผิด ไม่เบลอหน้าคนเป็นต้น คนเบื้องหน้ามีหน้าที่ต้องทำให้รายการทั้งหมดราบรื่น ไม่ใช่ให้ผู้ชมต้องมาสะดุดกับอารมณ์ที่แสดงออกมาทางคำพูดของคนเบื้องหน้า ในกรณีคุณทั้งคุณหนุนและคุณพุทธทั้งสองคนไม่ใช่คนเบื้องหน้า เพราะทั้งคู่คือหัวหน้าของเบื้องหลังทั้งหมด คือคนที่สามารถทำให้คุณและโทษต่อคนทำงานเบื้องหลังได้
อ่า
เมื่อคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องรับผิดชอบทั้งหมดทั้งรายการ เมื่อลูกน้องทำผิดคุณต้องตักเตือน
อืม
ตักเตือนและยังผิดก็ต้องคาดโทษ แต่ถ้าผิดอีกก็ต้องลงโทษ ทั้งหมดนี้ต้องทำในที่ประชุมทีมงานหรือเรียกมาต่อว่าส่วนตัว
อืม
ไม่ใช่ต่อว่าออกอากาศให้ผู้ชมรับรู้ปัญหาของทีมงานไปด้วย
อืมครับ
สุดท้ายแล้วเมื่อรายการเกิดความผิดพลาดจากคนเบื้องหลังคนที่เป็นหัวหน้าจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และไม่ควรมีข้ออ้างใดๆด้วย
อืมครับ อืม
ครับ ก็หลังจากมีโพสต์ของพี่จีนวิวไฟเดอร์ขึ้นมานะครับ ทางพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ ก็ได้เข้าไปคุยส่วนตัวกับพี่จีนนะฮะ
อ่า
แล้วก็จนออกมาเป็นโพสต์ เป็นคอมเมนต์นะ คอมเมนต์จากพี่หนุ่มครับ ก็บอกว่าการทำงานที่ดีคือความพร้อมประชุมแล้วเลือกภาพแล้ว รู้แล้วว่าจะมีอะไรที่ต้องทำบ้าง แต่สุดท้ายผิดหมด เวลาหมอผ่าตัดทุกคนต้องรู้หน้าที่ตัวเอง หมอขอมีดดันส่งที่ดูดเสมหะมาให้
อ่า
หรือเชฟตั้งกระทะผัดข้าวผัด
อืม
ขอซอสจากลูกมือเสือกส่งน้ำส้มสายชูทั้งทั้งทางที่รู้ว่าผัดข้าว ทำไงดีครับ ที่สำคัญเป็นทุกวัน ทั้งที่ประชุมไปแล้ว ที่สำคัญผมว่าเรื่องแบบนี้มันเรื่องบ้านใครบ้านมันครับ
อืม
อันนี้จากคอมเมนต์ แล้วก็โพสต์ในเพจต่อนะฮะ หน้าเพจของเขาต่อว่า เห็นกำลังมีดราม่าเรื่องบ่นทีมงานออกอากาศ ก็คิดในใจตอนนี้มีอยู่สองคนไม่กูก็พุทธเรา
เออใช่ไม่เขาไม่พี่หนุ่มก็พี่พุทธะเออใคร
อ่า ครับ
อืม
เลยย้อนกลับดูตัวเองว่ากูบ่นเยอะไหมไหม แต่ได้คำตอบว่าไม่นะ ดูถูกความเป็นมนุษย์ของทีมงานออกรายการไหม ก็ว่าไม่นะ
อืมเพราะว่าเพราะไม่
นะแล้วเขาแล้วเขาคอมเมนต์ต่อนะครับ การทำงานที่ดีคือความพร้อม ประ ประชุมแล้วเลือกภาพแล้วรู้ว่าต้องมีอะไรที่ทำบ้างแต่สุดท้ายผิดหมด นะฮะ
เอออันนั้นที่เม้นเอาไว้ใน ในเฟซของพี่จีน <laughs> อ่า
ครับ เอาตรงๆนะ
นะครับ
โคตรอยากให้คนพูดเรื่องนี้ไปนั่งแทนกูมาก จะได้รู้ว่าเวลาทีมงานปล่อยภาพผิดคนโดนฟ้องคือเจ้าของรายการ เวลาทีมงานไม่ไม่ปล่อยภาพงานของลูกค้า ของลูกค้าคนโดนด่าคนโดนปรับก็เจ้าของรายการ ปล่อยภาพหน้าเด็กออกมาแบบไม่เหมาะสม คนโดนด่าก็เจ้าของรายการ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมีการพูดคุยและประชุมกันไปแล้ว ทีมงานไม่โดนหรอกครับ พิธีกรกับเจ้าของรายการนี่แหละที่โดน และที่สำคัญพิธีกรรันรายการสดอยู่ ไม่มีโอกาสเดินออกไปเพื่อที่จะไปพูด ก็ต้องพูดผ่านตอนออกอากาศนั่นแหละครับ ในส่วนของทีมงานผม ทุกคนเข้าใจหมดว่า สถานการณ์ตอนนั้นมันคืออะไร ไม่มีใครโกรธผม เพราะผมมั่นใจเวลาว่าเราอยู่กันแบบครอบครัว พวกเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงอ้อแล้วที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นแก้ปัญหาโดยการไล่ทีมงานออกไปสิผมว่าผมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ทีมงานผมเขาคงอยากให้ผมบ่นมากกว่าไปไล่เขาออก ที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกเลยครับ บ้านใครบ้านมันเข้าใจความหมายนะครับ
อืม บ้านใครบ้านมัน หลายคนก็ตีความไปว่าบ้านบ้านใครบ้านมันก็คือการ
อืม ไม่
การไม่ ใช่ไหม
ไม่อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ
<laughs> เออ
ไม่สอเสือ
อ่า นั่นแหละ นะคะอ่ะ
แล้วก็อ่ามีมีล่าสุดพี่พี่จีนนะครับก็ออกมาชี้แจงครับว่ามีโอกาสได้คุยกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้ว พี่หนุ่มเข้าใจถึงเจตนาของผม ในขณะที่ผมก็เข้าใจการทำงานของโหนกระแสดี เอาเป็นว่าแสดงความเห็นจะสุภาพได้เต็มที่แต่รบกวนอย่างเดียวไม่แชร์ข้อความไปเพื่อสร้างเจตนาขัดแย้ง มันไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์กับฝ่ายไหนเลย
อ่า
ส่วนไอที่บอกว่าให้ไปคุยหลังไมค์จะดูมืออาชีพกว่าจะบอกว่าจ้า
อ่าอันนั้นของพี่หนุ่มนะ <laughs> อ่า
เอาไม่หนุ่มอันนี้ฝั่งพี่หนุ่ม จนกระทั่งอ่าโหนกระแสวันนี้นะฮะ
เออ
ก็ทำเรื่องราวของอ่า หมอบีนะฮะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นตอนที่สี่แล้วใช่ไหม
ห้าครับ
ห้าแล้วนะ
ใช่ใช่ห้าเร็ว <laughs> เออ
อ่ะก็มีช่วงหนึ่งของรายการนะครับที่ อ่า พี่พี่หน่วงของเราเนี่ยขอขอขึ้น insert นะฮะ
อ่า
insert ขึ้นมาตัดฉับดับไวก็แล้วก็มีแซวนะครับว่านี่เป็นไง
<laughs> นี่อ้าว
เร็วขึ้นยัง
เออเร็วขึ้นยัง
นะเพราะแล้วพร้อมบอกว่าปกติเนี่ย ใช้ทีมทีมภาพทีม insert เนี่ยคนเดียว
อ่า
แต่หลังจากเหตุการณ์นี้มาใช้สามคนเลย
เออทุกอย่างเลยไวขึ้น
เลยไวขึ้น แต่ผมว่ามันเรื่องของการทำงานแหละ
เออ
การทำงานข่าวถือว่าเป็น
ใช่
เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันต้องรายงานข่าวตลอดเวลายิ่ง สายข่าวเนี่ยเขาจะรู้
อ่า
ถ้าหากภาพข่าวมันมีผิดภาพขึ้นมานั่นหมายความว่า มันส่งถึงภาพลักษณ์ของคนต้นข่าวด้วย
อืมอ่า
เขาก็เลยแบบสติ๊กเป็นอย่างมากว่าเอ้ย เป็นยังไง ในขณะเดียวกันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องแบบ กระฟัดกระเฟียดออกอากาศด้วย
อืม
มัน มันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หน่อยนึงนะครับ อย่าง อย่าง อ่า ยกตัวอย่าง สรยุทธ์ อ่า เฮียสรยุทธ์คนหนึ่งไปละ อีกคนหนึ่ง พี่อุ๋ยภาคภูมิ
อืม
ก็มีการขอขึ้น อินเสิร์ต เหมือนกัน
อืม
นะครับ เขาก็พูดแบบกันแบบสุภาพนุ่มนวล
อ่า
อันนี้มันอยู่ที่ อยู่ที่ อ่า การทำงานจริงๆ แล้วว่าทำงานเป็นยังไง หรือมีกระบวนการอะไร แต่ประชุมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อืม ใช่
นะ อันนี้ อันนี้ความเห็นผม
เออเชื่อว่าทุกรายการที่เป็นออนทีวีนะก็ประชุมกันก่อนอยู่แล้วว่าเออเราต้องวันนี้เรารันข่าวอะไรบ้างมีรันดาวหนึ่งสองสามสี่ว่ายังไงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
หรือถ้า ถ้ามีด่วนแทรกขึ้นมา มันก็ต้องวางแผนกันทันทีอ่ะ
อืม นะมาควบคุมกันหลายฝ่าย
เพราะว่าเป็นรายการสดมันก็ต้องสมกัน
อืม
อืมมันก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำรายการอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำกันเป็นทีมอยู่แล้ว
อืม
ครับ มันถือว่ามันเป็นความการวัดความสามัคคีภายในช่องด้วย
อ่า
ภายในฝ่ายข่าวด้วย
ใช่ อืม
ตั้งแต่กองบก.สวิตเชอร์ ยันพิธีกรผู้ประกาศ
อ่า
แล้วก็นักข่าวภาคสนาม
อ่า อะไรอย่างนั้น
นะฮะ
อืม นะครับผม
อ่า อันนี้ก็เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย การเสพข่าวอะไรทุกอย่างเนี่ย เสพ อ่า emotional เดี๋ยวเนี้ย เขา เขาเอา emotional มาเล่าข่าวเยอะ
อืมจริง
แต่สิ่งที่เราต้องเสพก็คือข้อเท็จจริง
ใช่เขาได้ยินที่นำเสนอ <laughs> ไป
ครับ อย่าให้อารมณ์ emotional ของผู้ประกาศณขณะนั้นเนี่ยคล้อยตามคุณ
อืม
ครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ต่อว่าผู้ประกาศนะฮะว่า เอ่อ ดราม่ามากเกินไปหรือ emotional มากไป แต่ว่ามันมันมีได้แต่ควรมีให้พอดีในขณะเดียวกันผู้ชมก็ไม่ควรดึง
อืม
emotional ส่วนตัวของผู้ประกาศเนี่ย ดึงไปใส่กับความเห็นของตัวเองด้วย ดึงไปกับวิจารณญาณของตัวเองด้วย
อ่า
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังข่าว อย่างนี้ดีกว่า เสพแต่ข้อเท็จจริงนะฮะ
อืม นะครับ อ่ะ เป็ดกับรายการเรานั้น ขออภัยที่อาจจะไม่เต็มที่นะครับผม
เอ่อ
<laughs> นะฮะ
<chuckles> เอาไว้
เพราะตำแหน่งกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น คนเดียวครับผม
คนเดียว นะฮะ
<laughs> เออ
เราไม่เป็นไร เราถือว่าเราก็ไม่ได้กระฟัดกระเฟียกออกอากาศ
ใช่ เราไม่ได้ขนาดนั้น ใช่ เพราะ
เราก็เข้าใจกันได้ เรา เราไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ใช่ใช่เพราะคนที่สั่งการก็คือตัวเอง
จริงๆแล้ว
แล้วคนที่ต้องทำคือใครก็ตัวเองอีกเหมือนกันนะครับ
ครับ เออ
เออ
ครับ one stop service อยู่แล้วนะฮะ รายการเรามันไม่ได้ ไม่ได้อะไรเยอะ
เออ
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งที่วัดอัปเดตกับ Tech Tonight
อ่ะ อ่ะ ก็ ก็คนนี้อ่ะ
ก็คนนี้ <chuckles> นะฮะ
คือไปดูอย่างให้เธอแล้ว ไม่ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
ครับ ก็มัน มัน คือแบบมันต้องสวิตช์ มันต้องดู มันต้องเล็ง มันต้องอ่านนะครับทำอะไรหลายอย่างมากนะครับ
ใช่ ใช่ มัลติทัสกิ้งสุดๆ <laughs> อืม
โอเค นะฮะ อันนี้ฝากถึงผู้เสพข่าวแล้วก็ อ่า ผู้ประกาศข่าวหลาย ๆ ท่านนะครับ
อืมครับ
แต่ถ้า ถ้าทำดีแล้วก็ทำต่อไปนะครับรายงานข้อเท็จจริงนะครับ
อ่ะ
สื่อสารให้ประชาชนได้รับรู้ถึงข้อเท็จจริง
อืม
ถึงข่าวสาร